สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายทั้งหลายสวัสดีจ้า เวลา2 ทุ่มเนาะจ้าตอนนี้อยู่ในประเทศสวีเดนนะ แถวโซนยุโรปเฮาเนาะจ้า เพราะว่ามันเป็นฤดูร้อนเต็มที่แล้วจ้ะ อัน2 ทุ่มแล้วก็ยังแจ้งจังป้างอยู่จ้ะเบิ่งล่างเนี่ยล้างหน้าล้างตาละ <laughs> ล้างหน้าล้างตาเด้ออาบน้ำอาบในอันตอนแลงแล้วจ้ะ แจ้งจังปางอยู่จ้ะท่านผู้ชม บ่มีเวียกบ่มีคลิปยังลงให้ท่านผู้ชมเลยจ้ะมื้อนี้ เพิ่งสิไปเฮ็ดงานแล้วจ้ะ ทำงานกลางคืนอีกแล้วแต่ท่านผู้ชม เบิ่งแดดเบิ่งตะวัน ทางไหนเนาะใส่เนาะ เห็นบ่จ้ะท่านผู้ชม โอเด้ เห็นบ่จ้ะพระอาทิตย์เที่ยงคืน พระอาทิตย์เที่ยงคืนนะคะทุกคน สวัสดีจ้ะพี่น้องมาเบิ่งอากาศมื้อนี้จ้ะ2 ทุ่มเด้นี่จ้ะแดดเต็มฟ้าอยู่จ้ะ2 ทุ่มนะคะ ตอนนี้2 ทุ่มค่ะ ประเทศสวีเดนเวลาเนี่ย2 ทุ่มยังมีแดดอยู่เลย เห็นตะเวนมาจ้ะท่านผู้ชมนี่ตะเวน ตะเวนนะคะ ตะเวนยังมาตกดินเลยจ้ะ2 ทุ่ม พระอาทิตย์เที่ยงคืนนะคะทุกคนเดือนนี้น่ะเป็นเดือนพระอาทิตย์เที่ยงคืน แดดเต็มฟ้าเลยจ้ะ2 ทุ่ม ซ้ำบ่าย3 โมงบ้านเฮาน่ะจ้ะเวลาน่ะอัน ความแจ้งน่ะ พระอาทิตย์เที่ยงคืนนะคะทุกคนพระอาทิตย์เที่ยงคืน เดือนนี้ ประเทศสวีเดน เบิ่งเมฆ เฮ้ยก้อนนี่สวยแท้วะ ก้อนเมฆสวยๆเลย เวลา2 ทุ่ม ดอกโบตันนะคะทุกคนนี่สวยๆนี่จ้ะ ดอกโบตัน มีสีแดงอีกเด้สีบานเย็น จ้ะ ดอกโบตันสวยมากเลยจ้ะ ดอกโบตันมีสีอันบานเย็นน้ำเนาะจ้ะ สีบานเย็นนี่อันเวลา2 ทุ่มแล้วจ้ะท่านผู้ชมเนี่ยอย่าไทย นี่ ยังแก่งจางปางอยู่จ้ะ ดอกโบตันสวยมากเลย เห็นไหม มีสีขาวแล้วก็สีบานเย็น ป่าองุ่นบ้านยายะ วางหันเป็นตออยู่จ้ะตอนนี้เริ่มเป็น นั่นหกละ ป่าองุ่น เวลา2 ทุ่มนะคะ ต้นพริกยายา บักพริกที่ปลูกอันที่ว่าบักพริกที่ว่าเผ็ดที่สุดในโลกนะจ๊ะปลูกใส่กระถางแล้วจ้ะ มีหลายต้นอยู่แต่ว่ามื้อนี้โชว์ต้นหนึ่งก่อนจ้ะ